สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ทุกๆท่านนะครับ พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับสำหรับ สิบ คลิป ล่าสุด หนึ่งวันที่ผ่านมา ข้อมูลวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนๆ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋น รอคอยการกลับมาของช่อง ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ซึ่งเป็นช่องหลัก ที่จะทำรายได้ให้กับครอบครัวลุงพลป้าแต๋นกันนะครับ เรื่องราว สิบ คลิปมีอะไรกันบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ใครมาดูลุงตื่นเต้นจัง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋น ยอดวิว สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หกพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ป้าปะทะเดือด ยอดวิว หกหมื่นเก้าร้อยสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งหมื่น ไลค์ คลิปต่อมา ช่วยดูให้หน่อยพ่อ แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋น ยอดวิว สามพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ แปดร้อยห้าสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา หอรัตนารำถวาย ยอดวิว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เดินทางแล้ว ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลงจากเขาแล้ว ยอดวิว หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา บวชนาคที่วัดดานพระอินทร์ ยอดวิว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมาถึงแล้วจ้า ยอดวิว สี่หมื่นสามพันสี่สิบหก ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ต่อที่ผาน้ำย้อย ยอดวิว สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมาสวยงาม ยอดวิว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเก้าร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิก สามแสนสี่หมื่นหกพัน คน มากกว่าวันก่อน อีก หนึ่งพัน คนนะครับ สำหรับที่ผ่านมา หนึ่งวัน ยอดสมาชิกผู้ติดตามมีจำนวน สามแสนสี่หมื่นห้าพัน คน วันนี้เพิ่มเป็น สามแสนสี่หมื่นหกพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สามสิบห้าล้าน สองแสนเก้าหมื่น คน จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองหมื่นหกพันเก้าร้อย คน คลิปวิดีโอทั้งหมดจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คลิป ครับสำหรับอันดับ ทั่วโลก ช่องลุงพลป้าแตนอยู่ในลำดับที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ไม่ต้องมุ่งหวังอะไรกับ การจัดลำดับทั่วโลกนะครับ เพราะจะมากเกินไปสำหรับ ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ